ค่ะ
ครับก่อนใช้งานนั้นนะครับ เราควรดูปริมาณแบตเตอรี่ก่อนว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ถ้ามันดับอยู่นะครับ เรากดสวิตช์ตัวนี้ครับปึ๊บมันก็จะขึ้นมาว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่าไหนตรงไหนขึ้นแบตตรงนี้ขึ้นแบตใช่ไหมคะว่ากี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ ครับผม
อย่างนี้คือ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อคือขีดนี้คือตำแหน่งร้อย อันนี้คือหมด
ตำแหน่งร้อยครับ ใช่นับจาก
อ๋อ ฝั่งนี้คือหมด ถ้าถ้าถัดไปคือหมดนะคะ
ใช่ ใช่ครับผม
อันนี้ร้อยโอเคค่ะ
ถ้าเราไม่ใช้ ไม่อยากให้มันทำงานตลอดเราก็กดไปเราแค่เอาไว้ดูเฉยๆครับก็พอแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ
อืม
ก็มาดูว่าการใช้งานนะครับ มันจะมีตรงนี้ครับ มันจะมีตัวปุ่มกดนะครับปุ่มกดเนี่ย มันจะมีให้เลือก อ่า ข้างบนกับข้างล่างตำแหน่งตรงนี้คือ emergency stop
ข้างบนกับข้างล่างหมายความว่า
หมายถึงว่าเล็กอ่าเรา
อ๋อหมุนหมุนกุญแจมา
ถ้าเราจะเลือกมาตรงนี้ปุ๊บเราก็ใช้ข้างล่างนะครับกดขึ้น แต่ถ้าเราจะไว้ข้างล่าง ข้างล่างเนี่ย เอาไว้สำหรับกดลงอย่างเดียวครับ
ข้างล่างคือตัวนี้
ตัวนี้ครับใช่
ไอ้ข้างบนคืออยู่ใน
อยู่ในกระเช้า
อยู่ในกระเช้าตัวนี้
ใช่ครับ พอเราจะพอเราจะเอาลงปุ๊บถ้ามีปัญหาปุ๊บถ้าบน control ไม่ได้ปุ๊บเราก็บิดกุญแจมาอย่างนี้ แล้วก็กดลงครับ
อ๋อคือมันแยก control เลยว่ามันกลายเป็นตัวแยกเลยว่าอ่ะ
ใช่ ตัวแรก
คุณต้องบังคับตรงนี้เท่านั้นหรือไม่ตรงนี้เท่านั้น
ใช่ครับ ไอ้ตัวนี้ถ้าเกิดว่ากดอย่างนี้ไม่ทำงานนะครับ เราต้องปิดมันจะเด้งออกมา emergency stop
หมายถึงว่าถ้ามันมันมันกระเช้ากำลังขึ้นอยู่เราสามารถหยุดได้เหมือนกัน
หยุดได้ครับหยุดได้
มันก็ค้างอยู่อย่างนั้นเลย
ท้ายอย่างนั้นเลย เราต้องบางคนเอ่ออยากหยุดนานๆปุ๊บเราก็กด emergency emergency stop ไว้
หยุดนานๆอ๋อค้างไว้
หมายถึงว่าทำงานนานๆนะครับ
อ๋อตำแหน่งที่จะถึงแค่ตรงนี้ก็พอแล้ว
ใช่
มันจะกระตุกไหมครับเวลา
ไม่กระตุกครับแล้วก็ถ้าเราจะใช้งานปุ๊บเราก็แค่หมุนครับ ไม่ต้องไปดึงนะครับ แค่หมุน มันจะมันจะจะเด้งออกมา แล้วพอข้างล่างเสร็จนะครับ ถ้าตำแหน่งข้างบนมีปัญหาไฟมีปัญหาหมดเลย ตัวนี้จะเป็นตัว emergency valve อย่างเงี้ย relief relief valve
อือหือ
เราก็ถ้าเราจะใช้งานเราต้องบีบที่สุดนะครับ เดี๋ยวหาว่ากดไม่ขึ้น เรา แต่ถ้าแต่ถ้ามีปัญหาปุ๊บเราคลายออกคลายตรงนี้ออก มันก็จะลงมา
มันมันมันคืออะไรครับตรงนี้
อืม
relief valve ตัว emergency เวลาระบบมีปัญหา ไฟฟ้าทุกอย่างมีปัญหาหมดปุ๊บ เราก็เราก็ค่อยๆหมุนตัวเนี้ยออกมา
เหมือนใช้ตัวนี้ในการบังคับอ่าฮะ
มันจะค่อยๆลงมา ครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู
อ๋อมันจะค่อยๆ drop ลงมา ค่อยๆ
ค่อยๆ drop ลงมาครับ อันนี้คือมันสามารถปรับความเร็วได้นะ
แต่สภาวะก็ไปคือก็หมุนขวาสุด
ต้องหมุนต้องหมุนขวาสุดครับ ครับ พอโอเคปุ๊บเรา อันนี้เราจะใช้งานแล้ว เราก็ควรตั้งขานะครับ ตั้งขาเนี่ย
ตั้งขา
มันจะมีสี่ขานะครับสี่ขาเนี่ยคืออ่าทุกอย่างมันจะโชว์ที่นี่หมดเลยครับ ถ้าเราตั้งขาเสร็จมีไฟบอก เดี๋ยวเดี๋ยวไฟโชว์
ไฟสีเขียว
สีเขียวโชว์นะครับ เราตั้งขาปุ๊บนะครับ
เกี่ยวกับสีฟ้า
เวลาเราตั้งขาเนี่ย มันจะมีตัวนี้ ตัวล็อก เราต้องดันให้ล็อกนะครับ เนี่ยเราเราเราจะออกเราก็ต้องออกนะนี่ดึงเก็บดูดูมันใช้งานไม่ได้ ถ้าเราจะใช้งานปุ๊บเราก็เสียบเข้าไปไม่ล็อกนะครับเราก็หมุนดูหมุนนี่ให้แน่นเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีเซ็นเซอร์ขาอยู่สี่ขาเลย ถ้าไม่แน่นปุ๊บมันจะไฟจะไม่โชว์ไม่ให้ทำงาน
อ๋อคือถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้แน่นหมดจะแสดงผลตรงตรงนั้น
ใช่แสดงผลตรงนี้ครับเพราะถ้าขาเนี่ยสมมติว่าสี่ขาเนี่ยหมุนให้แน่นหมุนให้แน่นทั้งตัวเลย ให้แน่นๆนะครับ อ่าให้ให้ตึงมือครับเราจะตึงมือปุ๊บเราจะไปดูระดับน้ำ
ถ้าแน่นแล้วมันจะแสดงไง ไม่ได้สูงไม่แสดง
ระดับน้ำนะครับ ว่า ห้ามออกห้ามออกนอกเส้นศูนย์กลางนะครับนะครับคือต้องอยู่จุดกึ่งกลางนะครับให้ให้อยู่ในวงอะได้หมดครับ
ต้องดูระดับน้ำหลังปรับขาเสร็จต้องดูระดับน้ำ
ใช่จะดูระดับจะดูระดับน้ำอีกที
ต้องให้อยู่กึ่งกลางนะคะ
ใช่ครับ ให้อยู่ในวงตรงนี้เลย
อ่าฮะค่ะให้อยู่ในวง
ครับ อยู่ในวงปุ๊บก็แล้วเราก็มาดูตรงนี้นะกุญแจต่อว่าขามันโอเคไหมอ่าโอเค แล้วจะลืมตรงนี้นะครับ อันนี้ปลั๊กนะครับ
ตัวนี้ปลั๊กนะฮะค่ะ
อ่าตรง อันนี้ปลั๊กที่ไม่ใช้งาน เราต้องเสียบตรงนี้ครับเราต้องเสียบตรงนี้เสียบ ถ้าถ้าเสียบผิดจะไม่จะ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 ไม่จะไม่เข้าครับ
อ่าฮะค่ะ
น้องเสียบตรงนี้ปลั๊กตัวนี้คือเป็นปลั๊กเอาไว้ไหมครับ
เอาไว้ชาร์จ
เอาไว้ใช้เครื่องเครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ว่าเราจะต้องมาเสียบตรงนี้ สมมติว่าเราอยากจะเจาะสว่างข้างบน เราก็จะมีปลั๊กตัวเนี้ยปลั๊กที่ใส่ใส่ปลั๊กอะมามาเสียบนี่
อ่า
แล้วเราก็จะใช้สว่างปุ๊บเราก็มาเสียบตรงนี้เลยได้
อ๋ออ่าอ่าอ่า
มันเป็นไฟ AC เป็นเฟส
ค่ะ
อ๋อ มันก็เหมือนกับว่าปลั๊กเราไปไอ้นี่ไปจ่ายให้ไปจ่ายให้ตัวนี้เพื่อไปปล่อยให้ออกเข้ารับโน้น
ใช่ตรงนี้ ใช่ใช่เพราะเราจะไม่ต้องดึงสายขึ้นไปข้างบน
อ่าอ่า
อ๋อ แต่ก็ต้องหา
อ่าอ่า
หาไอ้เบ้าที่ว่ามันเป็นรูปแบบนี้มา
มีมี
อ๋อมีมีอะแดปเตอร์แทน
เรียนมาให้ครับนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ พอเราจะใช้งานปุ๊บเราบิดข้างบนครับปุ๊บอันนี้ไฟโชว์สี่ขาเนี่ย
อ่าโชว์สีขาค่ะ
ถ้าถ้าเกิดว่าเอาลองขาได้ขาหนึ่งออกปุ๊บมันก็มันก็จะไม่ไม่ติด
ไหนลองไหนลอง
เอาลอง
เอาขาได้ขาหนึ่งออก
คือมันต้องยันให้แน่นมันถึงจะ
มันใจแน่นเลยครับ
ถ้าขาได้ขาหนึ่งออกมันจะ
อ่าเนี่ยดับแล้วครับ
ก็คือไฟมันจะดับ
ไฟจะดับครับครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าดับปุ๊บใช้งานไม่ได้
ไม่ได้ครับ
อ่าฮะโอเค
ครับ
อันนี้เราใช้เป็นแบตเตอรี่หรือใช้เป็นต่อปลั๊กอะครับ
ถ้าถ้าใช้งานอะถ้าใช้งานรถกระเช้าคือแบตเตอรี่ใช้แบตเตอรี่เป็นตัวตัวช่วยกำลัง
อ๋ออย่างนี้คือเราไปใช้งานเราไม่ต้องมีปลั๊กเสียบก็ได้ใช่ไหมฮะ
เกิดการ
อ่าพี่สาธิตได้เลยค่ะ
อ่านะครับ ได้แล้วเนาะโอเคปุ๊บ
อ่าฮะ
อันนี้มามาข้างบนนะครับ มาข้างบนปุ๊บส่วนใหญ่คนจะได้ขึ้นในคนเดียวเนาะถ้าสองคนมันจะแน่นไป
ค่ะ
ครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าถ้าอยู่ตำแหน่งนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องหมุนให้มันอยู่ตำแหน่งนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะบอกตัวนี้คือเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ ถ้าเราก่อนก่อนที่เราจะใช้งานก็แล้วเราเล็งตัวเนี้ยเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยจะยิงไปที่เป้าหมายที่เราจะทำงานตรงนั้น
เลเซอร์เหรอครับ
เป็นเลเซอร์ครับ
อ่าฮะ มีอะไรลอง
นะ นะมันจะโชว์ให้เรารู้ว่า
อ๋ออ่าอ่าโอเค
เอ้ยเป้าหมายตรงนี้เราก็ยิงอย่างนี้ออกก็ได้ แล้วก็เราตั้งขาครับ
อืม
เนาะ
อ่าอ่า
แต่ถ้าถ้าชำนาญแล้วก็ไม่ต้อง แต่ถ้าคนใหม่ๆก็ จะดูว่ามันไม่ให้มันไกลเกินไปอย่างเงี้ยนะครับเสร็จ
อ่าฮะค่ะ
เวลาใช้งานนะครับ คือเขาออกแบบมาคือต้องใช้สองมือ ต้องกดปุ่มพร้อมกันสองครั้งไอ้ต้องสองต้องสองสองอันนะครับ
ค่ะ
ถ้ากดปุ่มใดอย่างนี้ก็ไม่ขึ้นนะครับ
อ่าฮะ
เหมือนว่าเราต้องตั้งใจทำงานจริงๆ
ค่ะ
ถ้าเราจะกดขึ้นแล้วก็นะครับ
อ่าโอ้ยโทษค่ะโทษค่ะอ่าก็จะขึ้นเลยสูงได้แค่ไหนคะเนี่ย
Power กับ up
เดี๋ยวลอง
โอ้สูงอยู่
เป็นสองชั้นสองชั้นสามชั้นครับ
อ๋อเวลาลงนี่ก็คือมีเสียงเสียงแจ้งเตือนถูกไหม
กดตัว
ถ้าลมแรงก็ควรขึ้น
นั่นแล้วก็กดปุ่มลง
ถ้าลมแรงมากๆแต่ถ้าใช้แรงพัดเพราะพวกนี้ออกแบบมาให้ใช้แรง
อ้าวแล้ว แล้วเวลาข้างบนจะลงข้างบนคือ
ใช่ครับด้านล่างอะที่มันมีสามปุ่มด้านล่างคือลมด้านบน
จุดเขียวของบน
แต่ต้องกดปุ่มตรงกลางด้วย
ก็คือ power power กับ down
อ่าสมมติว่ารถมีปัญหาข้างบน control ไม่ได้เนี่ยได้
กดปุ่มกลาง
ได้
อ่าถ้าข้างบนถ้าสมมติว่าข้างบนมีปัญหากดปุ่มอะไรไม่ได้เลยก็จะมา
ไป
control ที่ข้างล่างแทน
กุญแจเป็นกุญแจอ่า
บิดกุญแจไปพร้อมกับกด
แล้วมีสองปุ่มทำงาน อ่าถ้าเกิดว่าข้างล่างเสียอีกปลดวาล์ว
มันต้องให้ กดวาล์วตัวนี้
เดี๋ยวสักครู่นะคะอ่าข้างล่างถ้าสมมติว่าข้างล่างตรงนี้เสียปุ๊บ
กดวาล์ว สมมติ ระบบไฟใช้ไม่ได้อะ
อ่า
อ่าระบบเสียไม่ได้ปุ๊บ
ก็ค่อยๆคลาย
ค่อยๆกดนะ
ค่อยๆคลาย
ใช่ค่อยๆคลายมันจะค่อยๆลง
อ่ะมันจะค่อยๆลง
ถ้าหมดแล้วก็ลงเลย
แล้วถ้าเร็วกว่านี้ อ๋ออ่าโอเคค่ะ
แล้ว
แล้ว
เวลาปลดอย่าลืม
ปลดแล้วขันเข้าขันเข้าด้วยนะพี่
อย่าลืมหันข้างนะครับให้สุด
ต้องหันเข้าด้วยพอพอพอสมมติว่าใกล้จะถึงพื้นปุ๊บ
ใช่ เนี่ย
ต้องรีบ
ให้ถึงพื้นเลยพี่แล้วก็ขัน
ไปตรงนี้เลย
อ๋อ แล้วค่อยหมุน
กลับ
อ่าโอเคค่ะ
เพราะไม่งั้นเวลาตอนขึ้นจะขึ้นไม่ได้
อ๋อโอเคค่ะ
หมายถึงว่าถ้ากลับมาใช้อีกแล้วเปิดวางไว้
ใช่ครับเนี่ยสมมติหมุนวาล์วไว้
มันก็จะไม่ขึ้น
อันนี้อะไร ไม่มีอะไร
อันนี้
ไม่ค่อยขึ้น
อ่าจะลงเนี้ย
โดด
อ๋อ โอเค
อันนี้บอกอะไร
อันนี้บอกแล้วลุง
hour
อันนี้อันนี้คืออะไรอะคะ
คนไหนครับ ดูชั่วโมงการทำงาน
อ๋อใช้ไปกี่ชั่วโมงแล้ว
ใช่ชั่วโมงเนี้ย
อันนี้คือชั่วโมงการทำงาน
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
อันนี้เป็นตัว overload หรือฟิว overload ถ้ามีกระเด้งออกมาแสดงว่า ระบบไฟช็อต
แล้วแบตเตอรี่มันใช้ได้นานไหม
นานครับ จริงๆแบตเตอรี่เนี่ยบางทีเราไม่ได้ใช้งานตลอดเวลานะครับเราบางทีเราก็หยุดใช้ไฟหยุด
นานนี่คือประมาณ
ถ้าใช้ต่อเนื่องประมาณสามชั่วโมง
ใช้ต่อเนื่องประมาณสามชั่วโมง
ใช้เรื่อยๆนะใช้เรื่อยๆ
อ่าฮะแต่ถ้าไม่ค่อยได้ใช้
ขึ้นลงลงอะไร
ก็อยู่ได้บางที
มัน
เป็นวัน
ถ้าสมมติว่าจอดจอดทิ้งไว้อย่างนี้เป็นเดือนแล้วเอามาใช้
ก็เราว่าก่อนใช้งานเราควรดูแบตเตอรี่
ก็ต้องเช็ค อ่า ต้องเช็คก่อน
แล้วแล้วมีแบบเสียบปลั๊กโดยตรงไหม
เสียบปลั๊กโดยตรง
แบบใช้ไฟ 220
มันจะมีปลั๊ก
อ่าหนึ่งอ่าเริ่มเลยค่ะแป๊บนึงนะคะ
อันนี้ปลั๊กตู้ชาร์จนะครับ
ปลั๊กคู่ชาร์จ
แล้วก็เอาปลั๊กตู้ชาร์จมาเสียบกับตัวนี้ครับตรงนี้ฝั่งนี้
ตัวด้านข้าง
ตัวด้านข้างครับ
แล้วก็ค่อยเสียบตัวที่พี่เอถือ
แล้วก็ เสียบปลั๊กตัวนี้ครับ
อ่าโอเคค่ะ แล้วก็สามารถชาร์จได้เลย
พอได้เลย
ก่อนที่จะใช้งานอย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งควรกระตุ้นแบตสักสองครั้ง
ยกตู้ ครั้งหนึ่งครับพอให้มันเต็ม
ครั้งหนึ่ง
ถ้ามันเต็มแล้วครับไม่เป็นไร
กว่าจะเต็มนี่คือใช้เวลานานไหมคะ
ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ยังอยู่เยอะเนี่ย มันก็ใช้เวลาน้อย แต่ถ้าหมดเลยอ่ะก็ประมาณแปดชั่วโมง
อ่า ชาร์จแปดชั่วโมงเลย
ถ้าหมดเลยนะแบตเตอรี่หมดเลยครับ แต่ถ้าถ้ามันเหลือสักที่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็
อันนี้กินไฟไหมคะชาร์จ
ไม่กินแล้วครับ
ไม่กินไฟบ้านปกติ
แต่บ้านไม่ไม่กิน.